ฟังให้ดีครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ครับเร็วสั้นกระชับหนักและแน่นมากๆเนื่องจากว่าเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนเกิดของบิ๊กบอสครับคุณวรัคัคนณวรรษวรกุลครับโปรโมชั่นเดือนนี้จึงเป็นสิ่งที่พวกเราไม่คาดคิดว่ามันจะยิ่งใหญ่ ขนาดนี้มาก่อนครับเพียงแค่คุณเปิดบินดิลเลอร์สินค้าใดๆก็ได้ของบริษัทครับตั้งแต่วันนี้และไม่เกินวันที่10พฤษภาคมนี้รับไปเลยครับทริปมาลดิฟ3วัน2คืนครับที่สำคัญเป็นแบบโอเวอร์วอเตอร์ด้วยที่คลับเม็ดคานี้ครับและนอกจากนั้นเป็นแบบ all inclusive ซะด้วยนั่นแปลว่าคุณไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรที่คุณจะต้องจ่ายเพิ่มเติมไปอีกไม่ว่าจะเป็นอาหารฟรีครับ เครื่องดื่มก็ฟรีครับกินอยู่ฟรีหมดไม่มีอะไรต้องจ่ายเพิ่มอีกเลยย้ำว่าตั้งแต่วันนี้ครับไปจนถึงวันที่10พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับมาร่วมแฮปปี้เบิร์เดย์บอสทอของเรานะครับแฮปปี้เบิร์เดย์ทูยูไปกันเลยครับที่ซับเมดแครับ